สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Conversation with the Governor ครับ สนทนากับท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย วันนี้ผมได้รับเกียรติที่จะมาตั้งวงสนทนากับท่านผู้ว่าครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ว่าวีระไทสันติประภพนะครับ มาถึงปั๊บเนี่ยผมก็ต้องถามถึงข่าวระดับโลกขณะนี้
ครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าคำพยากรณ์ของ IMF World Bank เนี่ยจะบอกว่าเศรษฐกิจโลกปีใหม่เนี่ย 2019 มีอาการน่าเป็นห่วงหลายอย่าง IMF ถึงกับบอกว่า ชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมากกว่า ที่เขาประเมินเอาไว้ด้วยซ้ำไป และพอตัวเลขของอัตราโตของจีน เศรษฐกิจจีนออกมา 6.6 ทั้งปีที่ผ่านมา ต่ำที่สุดใน 28 ปีก็เริ่มมีคน ตั้งคำถามแล้วว่านี่เรามีอะไรที่ต้องห่วงมากกว่าที่เคยคิดหรือเปล่า ท่านผู้ว่าห่วงเหมือนกับเขาไหมครับ
ครับผมคิดว่าต้อง แยกความกังวลนะครับ เป็นสองมิตินะครับ
ครับ
มิติแรกเลยเนี่ยเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะชะลอลงการขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับผมแนะนำคำว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจ
การขยายตัว
ยังมีแนวโน้มที่จะชะลอลงกว่าปีที่ผ่านมาเพราะมีปัจจัยที่มากระทบกับเศรษฐกิจโลกหลายเรื่องนะครับแต่เศรษฐกิจโลกโดยรวมยังขยายตัวบางทีคนเห็นข่าวในหน้าตกใจแล้วก็ไปคิดว่าเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยเข้าสู่ recession
ครับ คือมันยังโตอยู่แต่โตน้อยกว่า
น้อยกว่าที
ที่คนอยากเห็น
่ น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็น้อยกว่าที่อาจจะเคยประมาณไว้ในปีที่แล้ว
ปีครับ ครับ
อย่างประมาณการของ IMF เนี่ยเขาก็ปรับลดประมาณการของเศรษฐกิจโลกลงประมาณร้อยละ 0.2 แต่ก็ยังอยู่ระดับประมาณ 3.4 3.5 ซึ่งก็เรียกว่าเป็นระดับที่ใช้ได้ยังมีการขยายตัวดีอยู่และของปีถัดไปเขาก็ปรับประมาณการขึ้นเพราะฉะนั้นมองว่าไอ้ปัจจัยที่มากระทบหลายอย่างเนี่ยเป็นปัจจัยที่จะกระทบอาจจะมากหน่อยในปี
ครับ
2562 ซึ่งวันนี้เราก็มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามการค้า
ครับ ครับ
เรื่อง Brexit ซึ่งเรากำลังรอกันอยู่ว่า
ครับใช่
จะเกิดผลอย่างไรบ้างใช่ไหมครับแล้วก็มาตรการต่างๆที่ทางการจีนที่ออกมาดูแลระบบเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็น่าจะมีผลที่ชัดเจนมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี
ครับ ครับ
62 แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปี 63 เพราะว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของโครงสร้างระบบเศรษฐกิจเยอะมากนะครับ ถ้าไปดูวิกฤตในรอบก่อนๆนะฮะประเด็นสำคัญเลยจะมาจากเรื่องของภาคการเงินสถาบันการเงินความเปราะบางในระบบสถาบันการเงินฟองสบู่ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง
ครับ
10 ปีที่ผ่านมาจะเห็นชัดเจนว่าระบบธนาคารพาณิชย์ทั้งโลกเนี่ยมีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นมาก
ครับ
จากไอ้ global financial crisis แล้วก็เป็นบทเรียนสำคัญมีการปฏิรูปกฎเกณฑ์การกำกับดูแลสถาบันการเงินให้รัดกุมมากขึ้นนะครับสามารถรับแรงปะทะต่างๆได้มากขึ้น
ครับ
และฟองสบู่อย่างที่เคยเจอก่อนวิกฤตรอบที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นซับไพรม์ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ใช่
วันนี้ก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่ต้องกังวลครับ
ตรงกันข้ามที่อเมริกาเศรษฐกิจดูเหมือนจะเข้มแข็งขึ้นด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
ครับ คือเศรษฐกิจโลกในหลายประเทศหลักเนี่ยนะครับ มีความเข้มแข็งมากขึ้นที่เห็นได้ชัดคือเรื่องการจ้างงาน
อื
นะอัตราการว่างงานในอเมริกาเนี่ยต่ำสุดถ้าผมจำไม่ผิดก็ในรอบ
ม
40 ปี
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วปริมาณจำนวนงานที่เพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนก็เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
ในญี่ปุ่นจำนวนตำแหน่งงานที่ว่าง
อืม
มากกว่าจำนวนคนที่สมัคร
ถูกต้อง
นะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าตลาดแรงงานเนี่ยยังอยู่ในสภาวะที่ดี
ครับ
นะครับในยุโรปก็เช่นเดียวกันนะครับอัตราตำแหน่งงานประเภทของงานที่ต้องปรับเปลี่ยนไปครับ
อืม ครับดังนั้นที่มีคนห่วงเรื่องผลจากสงครามการค้าที่ตอนนี้มีผลต่อจีนพอสมควรจีนก็ยอมรับว่ามันมีผลมากกว่าที่เขาคิดถึงแม้จะไม่ใช่ถ้อยแถลงทางการนะครับแต่นักวิเคราะห์ของจีนเองก็ยอมรับแม้กระทั่งไทยเราเองวันก่อนกระทรวงพาณิชย์ก็แถลงว่าการส่งออกปีที่ผ่านมาเนี่ยมันต่ำกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้เหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องสงครามการค้าเช่นกันตกลงเราเองประเมินต่ำไปไหม
มีผลครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางแบงก์ชาติเองเราก็กังวลนะครับ แล้วเราก็ได้ส่งสัญญาณมาตลอดว่าสงครามการค้าเนี่ยจะมีผลกับระบบเศรษฐกิจโลก
อืม
แล้วก็จะโยงมาสู่ระบบเศรษฐกิจไทยนะครับแต่ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยากที่
ครับ
จะประเมิน เพราะว่ามันมีทั้งผลดีแล้วก็ผลลบ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีผลโดยตรง แล้วก็ผลทางอ้อมที่มากับห่วงโซ่อุปทาน
ใช่
อย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นกับไทยเนี่ยนะครับสินค้า 2 ประเภท
อืม
ที่เป็นสินค้าที่ถูกกระทบโดยตรงเลย เพราะว่ามาตรการของอเมริกาออกมามี sanction
ครับ
ในหมวดสินค้าเหล่านี้
อืม
ก็คือเครื่องซักผ้ากับแผงโซลาร์เซลล์
อันนี้ชัดเลย
อันนี้ชัดเลยว่ายอดส่งออกของเราเองเนี่ยลดลงมาโดยต่อเนื่องนะครับ
ครับ
อันที่ 2 คือเป็นกลุ่มสินค้าที่เราอาจจะอยู่ใน supply chain
ครับ
เราส่งไปประกอบในจีนนะครับและจีนก็ส่งต่อไปอเมริกาอีกทีนะครับพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย
อืม อืม
อันนั้นก็เริ่มเห็นแล้วว่าในเรื่องของช่วงปลายปีเนี่ย
ครับ
ออเดอร์ต่างๆเริ่มลดลง แต่ขณะเดียวกันก็มีผลดีสินค้าบางอย่างของเรานะครับที่เราไม่เคยส่งออกโดยตรงไปอเมริกาได้
ครับ
ก็เริ่มเห็นมีการส่งออกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อื ม
อย่างเช่นแม้กระทั่งเรื่องทีวี เรื่องสินค้าเคมี
ครับ ครับ
ภัณฑ์บางประเภทนะครับ
ครับ
ก็ทำให้เราสามารถส่งออกโดยตรงได้
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับในเรื่องของสงครามการ
แต่บวกลบคูณหารแล้วล่ะ บวกลบคูณหารทั้งหมดทั้งผลดีผลเสียแล้วเนี่ย
บวกลบคูณหารผมว่า คิดว่าน่าจะเป็นผลเสียมากกว่า เพราะว่าเวลาที่มีประเด็นเรื่องสงครามการค้าเนี่ย
อืม ครับ
มันกระทบ กับกระบวนการผลิตนะครับกระทบกับ
อืม
supply chain เดิมนะฮะ
ใช่ ครับ
ไอ้กว่าที่ supply chain ใหม่จะค่อยๆ กลับขึ้นมาเนี่ยมันใช้เวลา
ครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราเห็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นผลดีกับเราเนี่ยคือมีความต้องการความสนใจของนักลงทุนจีนที่จะมาในประเทศอย่างไทยประเทศในอาเซียนมากขึ้นเพราะเขาตระหนักดีแล้วล่ะว่า
ครับ อืม
ไปผลิตทุกอย่างจากจีนอย่างเดียว และไอ้ ความตึงเครียดทางการค้าเนี่ยมันจะมีต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งเลยมันไม่จบง่ายๆ
ครับ ครับ
ครับเพราะนั้นเขาจำเป็นที่เขาต้อง มีฐานการผลิตแห่งที่2ที่3อันนี้ก็เป็นผลดีแต่ใช้เวลา
แต่การย้ายฐานนี่มันคงไม่เกิดผลทันทีภายในปีนี้ปีหน้า
มันไม่เกิดผล ครับขึ้นอยู่กับประเภทของอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ อืม
มันก็ชัดเจนว่าไม่ใช่คนจีนเท่านั้นหรือเศรษฐกิจจีนเท่านั้นที่ถูกกระทบเศรษฐกิจอเมริกาเองก็ถูกกระทบ
ใช่
จากไอ้บรรยากาศความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
บริษัทใหญ่ๆในอเมริกาก็มีการผลิตอยู่ในประเทศจีนเยอะ
แต่ว่าจีนนี่น่าจะเป็นจุดที่เราต้องเฝ้ามองใกล้ชิด
ครับ
มากที่สุดใช่ไหมครับเพราะมันใกล้บ้านเราและ ตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรกับเศรษฐกิจจีนมันก็มีผลกระทบไปทั่วโลกเหมือนกัน
ใช่ครับเราพึ่งพิงกับเศรษฐกิจจีนค่อนข้างมากในหลายๆมิติไม่ใช่เฉพาะเรื่องการค้าอย่างเดียว
ใช่
เรื่องการท่องเที่ยวแม้กระทั่งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เห็น
ครับ ใช่อืม อืม
ผู้ลงทุนนักลงทุนชาวจีน
ครับ
ที่มาซื้อพวกคอนโดมิเนียมในกรุงเทพและก็ในเมืองใหญ่ๆจำนวนมากนะครับพวกนี้ก็ส่งผลกระทบได้ครับ
อืม ครับ ก็มีคนห่วงว่าอิทธิพลจีนต่อเศรษฐกิจเราสูงกว่าที่ควรจะมีหรือไม่ เราจะบริหาร ให้อยู่ในระดับที่เป็นประโยชน์กับเราได้มากน้อยแค่ไหนท่านผู้ว่าห่วงไหมครับ
ผมว่าเรื่องสำคัญมากกว่าคือเรา มอง ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจในองค์รวมอย่างไรและเรามีแนวทางบริหารความเสี่ยง
อืม
ของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจตรงนี้ยังไง
ครับ
อันนี้ประยุกต์ใช้กับทุกประเทศใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเป็นจีน
ครับ
นะครับแต่เราอาจจะยังไม่ได้คิดในเรื่องนี้ในลักษณะที่เป็นองค์รวมเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
สรุปว่าปีนี้เราควรจะห่วงอะไรบ้างในระดับโลกและในประเทศ
ครับ ผมคิดว่าในระดับโลกเนี่ย จำเป็นต้องติดตามพัฒนาการของหลายๆเรื่องอย่างใกล้ชิดนะครับอันแรกเลยคือเรื่องของการเจรจาเรื่องของสงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนนะครับวันนี้เป็นความเสี่ยงประการที่1ความเสี่ยงประการที่2เนี่ยกรณีของ Brexit
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตาม
อืม
ผลกระทบกับเราอาจจะไม่มากเท่าไหร่ในเรื่องของเศรษฐกิจจริง
ครับ
แต่จะนำไปสู่ความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนความผันผวนในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนได้ค่อนข้างมากนะครับ
ใช่ ครับ อืม
ความเสี่ยงประการที่3เนี่ยคือสภาวะของเศรษฐกิจจีน
ครับ
นะครับ เศรษฐกิจจีนเนี่ยถึงแม้ยังโตได้ประมาณ 6%
อืม
นะครับผมว่าก็เป็นอัตราที่ค่อนข้างดีหลายประเทศก็ยังอยากให้เศรษฐกิจตัวเองโต
ใช่
ได้ถึง 6% นะครับแต่มันเป็นการลดลงจากประวัติศาสตร์ที่เขาเคยมี
ครับ อื ม
ผนวกกับมีมาตรการหลายอย่างที่ทางการจะเข้าไปจัดการพวกภาคที่อย่างเช่นธนาคารเงานะครับเพื่อไปจัดระเบียบให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
แต่รัฐเขาก็มีมาตรการที่จะเข้าไปดูแลเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงเร็ว
ครับ
ในระหว่างทางเนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันจะ มีความผันผวนมากพอสมควร
อืม ครับ
นะครับ มีประเด็นที่ต้องเหมือนต้องจัดสรรหาดุลยภาพใหม่ในระบบเศรษฐกิจจีน แล้วเรามีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับเขาค่อนข้างมากอันนี้ก็จะกระทบกับเราได้ และอันที่4ผมคิดว่าเป็นเรื่องปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็มีประเด็นที่รุนแรงได้มากขึ้นแล้วก็อาจจะเกิดเป็นเรื่องใหญ่ได้มากขึ้นใครจะไปคิดว่า
อืม
การประท้วงเสื้อเหลืองใน
ใช่
ฝรั่งเศสเนี่ยลากยาวมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มมีการประท้วงในลักษณะนี้เกิดขึ้นในประเทศอื่นในยุโรป
ครับ
เหตุการณ์ในตะวันออกกลางรัสเซีย
ครับ
นะครับพวกนี้เป็นปัจจัยที่จะกระทบกับ
ครับ
เรื่องความอ่อนไหวในตลาดเงินตลาดทุนและก็สภาวะเศรษฐกิจโลกได้และปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเป็นเศรษฐกิจแบบเปิดนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราพึ่งพาเศรษฐกิจภายนอกค่อนข้างมากนะครับพวกนี้ก็จะส่งผลกระทบกับเราได้
ครับ ฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่ต้องจับตาเป็นพิเศษต้องวิเคราะห์อย่างใกล้ชิดและตลอดเวลาด้วย
และต้องบริหารความเสี่ยงคือสิ่งที่ชัดเจนผมคิดว่าความผันผวนจะสูง
ต้องบริหาร ใช่
นะครับความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนโลกอันนี้ยังไม่รวมปัจจัยในประเทศที่เราก็จะมีเรื่องการเลือกตั้ง
ครับ ครับ ใช
นะครับมีความไม่แน่นอนทางเรื่องการเมือง
่ อืม
เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทุกคนต้องให้ความสนใจกับเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับที่ใกล้ตัวสุดคือบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน
ใช่ครับ
ใครที่เป็นผู้ประกอบการนะครับเพราะว่าค่าเงินเนี่ยมันผันผวนได้สูง
ครับ อืม
และหลายปัจจัยอย่างที่ได้เรียนเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยในประเทศที่เราสามารถควบคุมได้เลย government shutdown Brexit นะครับ
Brexit เสื้อเหลืองในฝรั่งเศส
ใช่ครับพวกนี้มันกระทบต่อค่าเงินกระทบกับตลาดหุ้นนะครับกระทบกับราคาสินทรัพย์นะครับ
ครับก็มีเสียงวิจารณ์ในนโยบายของเราว่าตอนนี้ดอกเบี้ยขึ้นเงินบาทแข็งเกินไปมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจเท่าไหร่
ครับคือค่าเงินบาทเนี่ยมันเป็นเหรียญสองด้านนะครับอย่างที่ผมเรียนว่ามันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับปัจจัยในประเทศที่เราควบคุม
ครับ ครับ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยก็คือค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลง
อืม
นะครับเมื่อเทียบกับเงินเรียกว่าทุกสกุลเลย
ครับ
แล้วถ้ามองตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินของ emerging markets หลายสกุลนะครับก็แข็งค่ามากกว่าเงินบาท
อืม ใช่
นะเงินอินโดนีเซียนรูเปียก็แข็งค่าขึ้นไปค่อนข้างเร็ว
ครับ ครับ
นะครับคือ เรื่องค่าเงินเนี่ยถ้าดูณขณะนี้เทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่อ่อนกว่าเมื่อต้นปีที่แล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ นักธุรกิจเนี่ยต้อง อย่าชะล่าใจว่าจะมีใครมากำหนดค่าเงินให้ได้ไม่มี เพราะว่าค่าเงิน มันถูกกำหนดโดยปัจจัยภายนอกเยอะมากนะครับแล้วมันกลับมาเรื่องบริหารความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็น
ครับ อืม
เรื่องที่สำคัญครับ
อืมครับฉะนั้นผู้ว่ากำลังจะบอกว่าดอกเบี้ยไม่ได้สูงเกินไปเงินบาทก็ไม่ได้แข็งเกินไป
ครับคือผมไม่อยากไปให้ความสำคัญกับไม่อยากให้เราไปติดกับว่าควรจะเป็นที่ระดับที่เท่าไหร่
อืม
นะเวลาพูดถึงค่าเงินบางทีคนก็จะไปคิดว่า 32D 33D 31D
ครับ ครับ
นะครับมันต้องดูเปรียบเทียบกับบริบทหลายอย่างนะครับ
อืมอืม
และที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้พยายามทำหลายเรื่องนะครับ
ครับ
ที่จะทำให้การบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันดีขึ้นเพื่อจะทำให้เรามีภูมิต้านทาน
ใช่
กับระดับที่มันจะมีความผันผวน
ครับ
ได้สูงนะครับ
ครับอืม
ตัวอย่างเช่น เรายังใช้เงินดอลลาร์เป็นสกุลหลักในการ quote ราคา
อืม
ส่งออกสินค้าไปขายประเทศอื่นๆนะครับ
ใช่
ในขณะที่ ตลาดใหญ่ของเราบางตลาดสำหรับบางบริษัทเนี่ยเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ครับ
ค่าเงินบาทกับค่าเงินเยนมันเคลื่อนไหวไปด้วยกันมากกว่านะครับอันนี้เราก็ส่งเสริมว่าทำไมจะต้องทำให้เกิดการใช้เงินบาทหรือเงินเยนมากขึ้น
อืม ครับ
ทำไมเราจะต้องไปแลกบาทเวลาได้มาจะต้องไปแลกดอลลาร์กลับมาก่อนคู่ค้าเราก็เอาเยนไปแลกเป็นดอลลาร์
อืม ใช่
แล้วก็เราก็ได้ดอลลาร์มาก็ต้องไปแลกเป็นบาทนะครับแล้วอันนี้ก็จะส่งเสริมให้มีตลาดระหว่างบาทกับเยนเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
หรือการค้าขายกับประเทศรอบบ้านของเราเนี่ยในอาเซียน
อืม อืม
นะครับไทยกับมาเลเซีย นะครับเมื่อก่อนก็ไม่มีการ
อืม
quote direct ระหว่างบาทกับริงกิตของมาเลเซีย
อืมอืมอืม
ก็ต้องเป็นบาทไป US ดอลลาร์หรือบาทไปสิงคโปร์ดอลลาร์แล้วค่อยไปมาเลเซียนริงกิตนะครับ
อืม ครับ
พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ นักธุรกิจจะต้องให้ความสำคัญ
ครับ
แล้วก็ดูว่ามันมีทางเลือกอะไรบ้างที่จะมาช่วยในเรื่องการบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ ขณะเดียวกันเราก็ปรับดอกเบี้ยขึ้นในประเทศเป็นครั้งแรกใน
ครับ 7 ปี
7 ปี
คือ
พอเรา
7 ปีที่ปรับขึ้นแต่ว่าเป็นการปรับขึ้นจากระดับที่คงที่ 1.5 มา 3 ปีเศษติดกันครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
คิดว่าการตัดสินใจ ของกนง.เนี่ยที่ขึ้นดอกเบี้ย และพอเกิดปัจจัยโลกขึ้นมา เรา ต้องทบทวนไหม
เราประเมินไว้อยู่แล้วนะครับว่าเศรษฐกิจในปี
ครับ
2562 เนี่ยจะขยายตัวน้อยกว่าเศรษฐกิจในปี
อืม
2561 อันนั้นอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับ
ครับ อืม
เวลาการตัดสินใจนโยบายการเงินเนี่ยเราต้องชั่งน้ำหนักหลายๆด้านนะครับต้องเรียนว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี
ครับ ครับ
การทำนโยบายก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีอะไรฟรี
ครับ มันต้องมี trade off คือต้องไม่
มันมี trade off แลกกับอะไรบางอย่างนะครับมันมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องชั่งน้ำหนัก
ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง
เราชั่งน้ำหนักอยู่3อาจจะเป็น3เรื่องสำคัญนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อทิศทางเงินเฟ้อนะครับเพราะเราใช้กรอบนโยบายการเงินที่เรียกว่าเป็นกรอบเงินเฟ้อแบบยืดหยุ่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันที่2ก็คือการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยว่าเป็นไปตามศักยภาพของระบบเศรษฐกิจไหมนะครับ
ครับ
และอันที่3ก็เป็นเรื่องของเสถียรภาพระบบการเงินแล้วก็ต้องชั่งน้ำหนัก3ตัวนี้
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็ต้องชั่งน้ำหนักเรื่องระยะสั้นกับเรื่องระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของธนาคารกลางทุกประเทศเนี่ยคือเราต้องมองยาวมองไกลและให้ความสำคัญกับเรื่องของเสถียรภาพถ้าดูในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับวันนี้ในปีที่ผ่านมาเงินเฟ้อก็กลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายของเรานะครับและถ้าดูเงินเฟ้ออาจจะอยู่ใน ต่ำกว่าขอบล่างของเป้าของเราที่อยู่ประมาณ 1-4% นะครับแต่ไม่น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจยังขยายตัวได้ดี
ครับ อื
เราพูดถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจปี 2561 เนี่ยที่ 4 ประมาณ 4 ถึง 4.2 นะครับ
ครับ
ปีก่อนหน้านั้นก็ประมาณ 3 ปลายๆ
อืม
ปี 2562 เนี่ยเราก็คิดว่าประมาณ 4 อาจจะลบนิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจโลก
อืม
การขยายตัวที่ระดับใกล้เคียงกับ 4% ต่อเนื่อง 3 ปีเนี่ยมันเป็นระดับที่สอดคล้องกับศักยภาพของเศรษฐกิจไทย
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย เราอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่ำสุดเนี่ยขึ้นที่ 1.25 1.25 เนี่ยปีประมาณ 2552 หลังเกิดวิกฤตการณ์การเงินโลก
ใช่ ครับ ครับ
เกิด Hamburger Crisis วันนั้น GDP ไทยติดล
อืม
บอยู่ 0.9 เศรษฐกิจทั้งโลกติดลบนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ร้อยละ 1.25 พอหลังจากเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวดีเราก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปเรื่อยๆจนถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เริ่มมีการปรับลดลง แล้วก็มาลดลงอยู่ที่ร้อยละ 1.5 เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเราจำกันได้ก็คือเราเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองในประเทศเกิดเสื้อเหลืองเสื้อแดง
ใช่
รัฐบาลก่อนหน้านั้นทำงานไม่ได้
ครับ
ครับไม่มีการผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณมาตรการทางการคลังทำงานไม่ได้เลยนะครับวันปี 2557 ใน GDP ไทยลงมาอยู่ประมาณสัก 0.8 0.9 นะครับ
ครับ
เราก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเลย 1.5 แล้วก็คงระดับนั้นมา
อืม
3 ปี
ครับ
แต่วันนี้อัตราวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยโตประมาณ 4%
ครับ
นะครับ 4% บวกลบเล็กน้อยต่อเนื่องกัน 2-3 ปีก็กลับเข้าไปสู่ที่ระดับศักยภาพ
ครับอืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเวลาที่ดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายต้องดูในบริบทของวัฏจักรเศรษฐกิจในสอดคล้องกับภาพรวมในระยะยาวด้วยนะครับ
ภาพรวมด้วยครับ ครับอืม
แต่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นของการที่คงอัตราดอกเบี้ยต่ำมาเป็นเวลานานเนี่ยก็คือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับเสถียรภาพของระบบการเงินนะครับ
อืม
เหมือนกับที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับว่าทำไมต้อง ปรับนโยบายการเงินให้เข้าสู่ภาวะที่ปกติมากขึ้นหรือที่เรียกว่าเป็น normalization ของ monetary policy นะครับ
อืม อืม
ก็เพราะว่าเวลาที่อัตราดอกเบี้ยต่ำนานๆมันเกิดผลข้างเคียงขึ้น
อืมเช่น
อันแรกก็คือว่า มันสนับสนุนให้คนก่อหนี้มากจนเกินตัว
ครับ
ถ้าดูหนี้
อืม
เมื่อเทียบกับ GDP ของทั้งโลกเนี่ยวันนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มาจากหนี้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหนี้ภาครัฐหนี้ภาคเอกชน หนี้ภาคครัวเรือนในกรณีของประเทศไทยเราก็เห็น
ครับ อืม
นะครับว่าหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็สูงจนมีปัญหาทั้งในระดับครัวเรือนเอง
อืม อืม
ความมั่นคงทางการเงินเนี่ยค่อนข้างจะเปราะบาง ในภาพใหญ่ของระบบเศรษฐกิจก็เช่นเดียวกันนะครับการบริโภคไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่เพราะว่าประชาชนมีหนี้อยู่เยอะมากเวลาที่มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ต้องไปจ่ายหนี้เพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ ครับ
การออมนะครับแรงจูงใจในการออมก็ไม่มีเพราะอัตราดอกเบี้ยต่ำมากนะครับเวลาที่เราดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราต้อง
ใช่
ดูแลทั้งสองด้านนะครับทั้งผู้กู้และผู้ออม
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นทุนของทุน
ใช่
ต้นทุนของเงินนะต้นทุนของการออมนะครับ
ครับ อืมครับ
เพราะนั้นเราพูดถึงเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุเรามีหนี้ครัวเรือนสูงนะครับเศรษฐกิจกำลังโตได้ตามศักยภาพนะครับเราก็ต้องมาให้น้ำหนักเรื่องเสถียรภาพของระบบการเงินมากขึ้น
อืม ครับ
เราเห็นพฤติกรรมที่ศัพท์ทาง เศรษฐกิจการเงินเราก็จะบอกว่า search for yield คือคนแสวงหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น
ครับ
ไอ้การไปแสวงหาผลตอบแทนที่สูงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลเสียด้วยตัวมันเอง
อืม
แต่ไอ้การไปแสวงหาผลตอบแทนที่สูงขึ้นโดยไม่ประเมินความเสี่ยงโดยไม่เข้าใจความเสี่ยง
อ่า ครับ
หรือประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าที่ควรอันนี้คือปัญ
ใช่ครับ
หานะครับแล้วมันก็จะเกิดปัญหาตามมาได้ ในอนาคตนะครับ
ครับ
พฤติกรรมของธนาคารเงาก็เป็นตัวอย่าง
ถูกต้องครับ
คนเอาเงินไปออมโดยที่ไม่ทราบเลยความเสี่ยงคืออะไร2
มันหนี
ปีที่แล้วเราก็เห็นเรื่องของตราสารหนี้
ครับ
นะครับที่มี default เกิดขึ้น
อืมครับ
นะฮะเพราะว่าคนไปลงทุนได้ผลตอบแทนสูงขึ้น 4% 5% ไม่ถามว่าเขาเอาเงินเราไปทำอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเราเห็นข่าวสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีการโกงกัน
อืม ครับ
ครับมีมาตรฐานการกำกับดูแลที่อาจจะไม่ได้รัดกุมเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งล่าสุดที่แบงก์ชาติต้องออกมา
อืม ครับ อืม
ทำมาตรการ คือเรื่องของการไปกู้เงิน
อืม
สินเชื่ออสังหาริมทรัพย์นะครับอันนี้ก็เป็นวิธี
ครับ
search for yield อีกแบบหนึ่งนะฮะ
อืมอืมใช่
ไอ้ search for yield ที่ไปลงทุนในตราสารหนี้หรือสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยเป็น search for yield ของเราเอาเงินฝากของเราเงินเย็นของเราไปแต่เวลาอัตราดอกเบี้ยมันต่ำมานานๆเนี่ยมันกู้เงินมา
อืม
search for yield ก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่
เราเห็นพฤติกรรมเช่นคนไปซื้อบ้านนะครับแล้วก็ได้เงินทอน
อืม อืม
นะฮะแบงก์ปล่อยสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยถูกมากดอกเบี้ยถูกมากในช่วง3ปีแรกเพราะแข่งขันกันสูง
อืม ครับ
นะครับคุณสุทธิชัยไปดูบ้านไว้หลังหนึ่งอยากได้สัก2
อืม
ล้านบาทราคานะครับแต่เวลาซื้อจริงๆไม่ถึง
ครับ อืม
คนที่เขาเป็นผู้พัฒนาโครงการเขาก็ลดให้ นะอาจจะลดให้
อืม
10% เหลือ1.8
ครับ
ล้าน เวลาไปกู้แบงค์ใช้ราคา2ล้านแล้วบวก on top ให้อีกคุณเอาเงินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ไหมไปใช้จ่ายอะไรไหมให้2 ล้าน
อยากให้กู้มากกว่า
2ล้าน 2แต่ไปลงทุนซื้อบ้านจริงๆนะ1.8 ล้าน
ครับ
อีก4 แสนก็เอาไปทำอย่างอื่น
อืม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 
นะฮะ และไอ้1.8 ล้านที่ไปลงทุนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นสัญญาที่2ที่3เพิ่มขึ้นเยอะ
ครับอืม
ก็คือเขาไม่ได้อยู่เองแต่เป็นกู้เพื่อหวังว่า
อืม
ราคาบ้านจะสูงขึ้น
ครับ
ครับผลที่เกิดขึ้นจากการ ต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเริ่มขยับนะครับเป็นครั้งแรก
ครับ
และคณะกรรมการนโยบายการเงินก็พูดชัดเจนว่านโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเนี่ยยังจำเป็น
อืม
ที่จะช่วยประคับประคองเศรษฐกิจไทยนะครับแต่ระดับการผ่อนคลายที่มากเป็นพิเศษเหมือนที่เราใช้ตอนเกิดวิกฤตเนี่ยความจำเป็นมันน้อยลงอย่างที่ผมเรียนคุณสุทธิชัยเนี่ยไอ้
อืม ครับ
1.5 ระดับเดิมเนี่ยมันเป็นระดับที่อาจจะเรียกว่าต่ำสุดเกือบจะเป็นประวัติการ
ครับ
นะครับที่เราลดลงมาเหลือ 1.5 ก็เป็นเพราะว่าช่วงนั้นมันมีภาวะวิกฤตทางการเมืองและก็ส่งผลกระทบกับระบบเศรษฐกิจค่อนข้างแรง
อืม
นะครับเพราะนั้นมันต้องดูในบริบทของการฟื้นตัวการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับครับ
อืม เลือกตั้งจะมีผลยังไงครับต่อเศรษฐกิจไทย
เราไม่สามารถคาดเดาผลการเลือกตั้งได้นะครับแล้วก็
เดี๋ยวหุ้นขึ้นเลยนะพอประกาศกำหนดวันเลือกตั้งนี่หุ้นขึ้นพรวดพราดเลยนะครับ
ครับก็เป็น เรื่องปกติหนึ่งทุกครั้งนะครับที่
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องสำคัญเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองต่างๆนะครับผมคิดว่าเรื่องที่ต้อง
ครับ
ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นก็คือประเด็นเรื่องความขัดแย้ง
ครับ
นะครับแต่ผมคิดว่าเราผ่านจุดนี้มามากคนไทยทุกคนได้เรียนรู้ผลเสียจากความขัดแย้งทางการเมืองนะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูว่าให้การเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่น
ครับ
นะครับเพื่อจะให้ประเทศไทยกลับเข้าไปสู่ระบบประชาธิปไตยใหม่โดยไม่มีปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่ต่อเนื่องรุนแรงเพราะนั่นเป็นผลเสียเป็นผลเสียกับทุกคนนะครับ
ครับ
เรื่องที่สองที่ ภาคธุรกิจทั้งไทยและต่างประเทศคงจะให้ความสำคัญคือความต่อเนื่องในเรื่องของโครงการใหญ่ๆ
ใช่
นะครับที่ได้เริ่มเอาไว้เพราะว่ามองย้อนกลับไปในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองความขัดแย้งทางการเมือง มันทำให้เราเสียโอกาสในเรื่องของการลงทุนที่จำเป็นนะครับก็มีโครงการหลายอย่างที่กำลังอยู่ในกระบวนการไม่ว่าจะขั้นตอนการประมูลบ้างหรือประมูลไปแล้วนะครับกำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างบ้าง
ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนคงอยากเห็นว่ามีความต่อเนื่องของโครงการเหล่านี้
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะทำให้เป็นฐานของการขยายศักยภาพของระบบเศรษฐกิจไทยในอนาคตครับ
ครับครับขอบคุณมากเลยครับท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับสุทธิชัยครับ
ขอบคุณครับ